ใน 2 นาทีนี้ คุณจะได้ไปรู้จักสถานที่แห่งหนึ่ง ที่นี่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองน่าน จะขับรถไปก็ดี จะแว้นมอไซค์ไปก็ได้ ที่นี่อุดมไปด้วยธรรมชาติ ชุมชน วิถีชีวิต การเกษตร และเด่นชัดคือ แม่น้ำว้า ที่นี่มีวิถีชีวิตชุมชนที่เรียบง่าย ไปที่ไหนก็มีแต่รอยยิ้ม ที่นี่คุณจะได้ทำเอง ปรุงเอง ชิมเอง และกินเอง กับวัตถุดิบชั้นยอด ปลากดคัง ที่เขาบอกกันมาว่าอร่อยที่สุดในสามโลก ที่นี่ภาพถ่ายที่ได้จะไม่ได้สวยแต่เปลือก แต่มีเรื่องราวชีวิตอยู่ในนั้น ที่นี่จะทำให้คุณลืมการแข่งขัน แต่ได้เรียนรู้จักการแบ่งปัน ที่นี่คือที่ไหนนะหรอ ก็ชุมชนบ้านท่าลี่ ตำบลขึง อำเภอเวียงสา จังหวัดน่านไง ที่นี่ที่ที่คุณจะสัมผัสวิถีชีวิตของผู้คนในชุมชน ท่องเที่ยวแบบ local local กับชีวิตของชุมชน บ้านท่าลี่ ตำบลขึง อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน ที่นี่รอคุณอยู่นะ